พื้นฐานนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหา 54 นะครับหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ซี พี เอฟ นะครับเราคิดว่าผลประกอบการครึ่งหลังยังดีอยู่นะครับจากราคาเนื้อสัตว์ที่สูงนะครับปริมาณการขายมากในช่วงส่งออก แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทลูกในต่างประเทศฟื้นตัวนะครับยังมีปันผลระหว่างการ หกสิบ ตังค์แนะนำซื้อเก็งกำไรราคาพื้นฐาน สามสิบห้า บาท ตัวมิ้นนะครับ คิว สอง ออกมาดีนะครับดีกว่าที่เราคาดไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวหนุนผลประกอบการนะครับรวมถึงธุรกิจอาหารที่ฟื้นตัวรับรู้แล้วก็ยังมีรับรู้กำไรจากการรายได้จากการขายคอนโดนะครับโครงการเซนต์รีจิสนะครับราคาพื้นฐาน สิบหกจุดเจ็ด แนะนำซื้อเก็งกำไร Workpoint นะครับกำไร คิว สอง ออกมาโดดเด่นนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าคาด สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงหนุนให้ราคาหุ้นนี้ปรับตัวขึ้นนะครับคาดปันผลสูงขึ้นเป็น หกสิบ ตังค์จากเดิมที่คาดไว้ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด สตางค์ราคาพื้นฐาน สิบหกจุดสี่ แนะนำซื้อแบงก์เทพนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นแบงก์ที่ชอบมองในมุมมองที่ดีจากการขยายตัวสินเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่ามกลางแผนการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของรัฐและหากเปรียบเทียบในเชิง valuation แล้วถือว่าค่อนข้างถูกในเชิง price per book นะครับราคาพื้นฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทแนะนำทยอยสะสม Land and House ประกาศงบสูงกว่าตลาดคาดหมายจากรายการพิเศษตลาดคาดไว้ประมาณสักแปดร้อยกว่าๆนะครับออกมาพันล้านในพันล้านเนี่ยมีรายการพิเศษอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านซึ่งอันนี้เป็นรายการพิเศษ ที่เกิดขึ้นจากการที่บริษัทร่วม Land and House Bank เข้าทำ ไอ พี โอ นะครับพอเขาทำ ไอ พี โอ เนี่ยสัดส่วนการถือหุ้นของเขาเนี่ยจะลดลง ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายหุ้นออกแต่ในทางบัญชีเนี่ยเขาจะตีเสมือนว่าจะขายหุ้นออกแล้วมีกำไรเพราะฉะนั้นจะมีการรับรู้ตรงนี้เข้ามาส่วนเรื่อง Operation นะครับ Year on Year Q on Q การขายบ้าน Margin ดีหมดนะครับ เอ่อราคาหุ้นเนี่ย ก็ยังดูและยังสูงนะครับประมาณการ กำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยครึ่งปีนี่คิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการก็ยังคงประมาณการแล้วราคาพื้นฐานไว้ที่ หกจุดสี่ แนะนำถือนะครับตกกว่านี้ค่อยคุยกันแล้วเข้าไปซื้ออีกที พฤกษานะครับงบออกมา เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับก็ต่ำกว่าที่เราคาดการเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าตลาดคาดนี่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ไม่มีใครทำเกิน เก้าร้อย มีเกิน เก้าร้อย อยู่เจ้าเดียวซึ่งตรงเลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย Market Consensus นั้นดูจะต่ำกว่านี้นะครับก็เป็นงบที่ค่อนข้างจะดีกว่า ที่ตลาดคาดเล็กน้อยแต่ถ้าดูว่ามันดีกว่านิดหน่อยไหมคือดีกว่าแค่ไหนก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับคือตัวนี้เรายังกังวลในแง่ว่าปีนี้โตเยอะแล้วปีหน้าจะโตไม่ได้นะครับปีหน้าจะโตทรงตัวแล้วก็ดูแล้ว พี อี ตอนนี้แปดเท่า และกำไรปีหน้าทรงตัวมีอีกหลายตัวครับ มีหุ้น property อีกหลายตัวที่ว่าปีหน้ายังมี growth นะครับ แล้วก็ พี อี เนี่ย ดูแล้วก็ยังดีกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังแนะนำถือนะครับ อาจจะพิจารณาปรับ valuation ลงนะครับ เพราะว่ามองว่า พี อี ที่ค่าเฉลี่ยที่เราให้ไว้ สิบ เท่าอาจจะดูแล้วจะไปไม่ถึงนะครับ เนื่องจาก growth ปีหน้าของบริษัทนั้นดูแล้วจะ growth ในระดับสูงค่อนข้างยากนะครับ
ก็เป็นผลประกอบการนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวเอราวัณนะคะ เมื่อวานก็ประกาศกำไรไตรมาสสองออกมาแล้วนะคะ ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ก็ถือว่าถ้าเทียบ year on year ก็คือดีขึ้นค่อนข้างเยอะจากไตรมาสสองปีที่แล้วที่ขาดทุนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ แล้วก็เพิ่ม หกร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q กำไรต่อหุ้นก็คืออยู่ที่ ยี่สิบหก สตางค์นะคะกำไรที่ออกมาดีเนี่ยเนื่องจากว่ามีบันทึกกำไรพิเศษจากการขายอาคารเพลินจิตเข้ากองทุนอสังหารวม หกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราตัดรายการพิเศษออกเนี่ยกำไรไตรมาสนี้ยังถือว่าขาดทุนจากการดำเนินการธุรกิจโรงแรมอยู่ แปดสิบสอง ล้านบาทนะคะ ตัวกำไรเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าตัว margin ของโรงแรมเนี่ยออกมาเพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากที่ทางฝ่ายคาดไว้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองแนวโน้มกำไรในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะขาดทุนอีกนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูราคาปิดเมื่อวานเนี่ยเทียบกับราคาพื้นฐานเราเนี่ยมี upside อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าจากแนวโน้มของไตรมาสสามที่ขาดทุนเนี่ยเรามองว่าเป็นปัจจัยลบระยะสั้นต่อราคาหุ้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจึงปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นถือนะคะ ราคาพื้นฐานเรายังคงไว้ที่ สามบาทห้าสิบ ตัวต่อมาก็เป็น ตัวมิ้นท์นะคะ ก็เป็นโรงแรมอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็รายงานกำไรไตรมาสสองออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า สตางค์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า บาทนะคะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้น year on year ค่อนข้างเยอะ สองร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มาจากฐานที่ต่ำปีที่แล้วนะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q ลดลง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กำไรที่ออกมาเนี่ยก็คือสูงกว่าที่ทางฝ่ายคาด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลมาจากว่าตัวบริษัทเนี่ยมีบันทึกรายได้จากการขายคอนโดเซนต์รีจิสเข้ามาเนี่ยสูงกว่าที่เราคาดนะคะ บริษัทรับรู้เข้ามา ห้าสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เทียบกับที่ทางเราคาดไว้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ถ้ามาดู Margin เฉลี่ย Gross Margin ไตรมาสนี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบแล้วก็คือลดลง หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยถ้ามาดู year on year เนี่ยทุกทุกธุรกิจเนี่ยถือว่ามี margin ที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ ยกเว้นเพียงอาหารเท่านั้นนะคะ ที่มี margin เนี่ยลดลงประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จึงฉุดให้ margin เฉลี่ยเนี่ยลดลง year on year นะคะ แต่สำหรับ margin ที่ลดลง Q on Q เนี่ยหลักๆเป็นผลมาจากตัวธุรกิจโรงแรม ซึ่งเข้าสู่ช่วง low season ในไตรมาสสองนะคะ เพราะ ดังนั้นแล้วเนี่ยโดยแค่ธุรกิจโรงแรมอันเดียวเนี่ย margin ลดลงถึง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ มิ้นเราก็แนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานคือ สิบหกบาทเจ็ดสิบ ตัวต่อมาก็เป็น ไอ วี แอล นะคะ กำไรก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะ โต สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยลดลง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะ กำไรที่รายงานออกมาอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ กำไรต่อหุ้น สี่สิบเก้า สตางค์ อันนี้ออกมาดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ สองจุดสอง พันล้านอยู่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ กำไรที่ลดลงมาก Q on Q เนี่ยก็เป็นผลมาจากไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขามีบันทึกกำไรพิเศษจากการซื้อโรงงานประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ถ้าเราตัดรายการพิเศษออกเนี่ยกำไรปกติจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ก็เป็นผลมาจากส่วนต่าง พี ที เอ เนี่ยลดลงแรง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็น สองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ เรามองผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีของตัวบริษัทนะคะ แล้วก็มองแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยฟื้นตัวก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐาน หกสิบเจ็ด บาทค่ะ ตัวต่อมาก็คือไทยออยล์นะคะกำไรก็ถือว่าออกมาตามคาดนะคะ ไตรมาสสองเนี่ยกำไรที่รายงานออกมา ก็คือ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ โดยกำไรที่ลดลง Q on Q เนี่ย เนื่องจากไม่มีกำไรสต็อกน้ำมัน แล้วก็พรีเมียมน้ำมันดิบที่แพงขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนต่าง พี เอ็กซ์ ที่ลดลง แต่ถ้าเรามามอง year on year เนี่ยพบว่าตัวธุรกิจเนี่ยฟื้นตัวดีทุก unit นะคะ โดยที่ตัวที่โดดเด่นสุดก็คือตัวน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ก็แนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าธุรกิจ aromatic น่าจะกลับมาเด่นสุดนะคะ ตัวโรงกลั่นเนี่ยค่าการกลั่นก็น่าจะยังแข็งแกร่งอยู่ แต่ก็ตัวที่จะมาฉุดก็มองในเรื่องของราคาน้ำมันผันผวนในปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงให้ขาดทุนสต็อกได้นะคะ มองแนวโน้มกำไรไตรมาสสามน่าจะเป็นงวดต่ำสุดของปีสำหรับตัวไทยออยล์นะคะ ก็แนะนำเป็นทยอยสะสมค่ะ ราคาพื้นฐาน เก้าสิบเจ็ด บาท ตัวต่อมาก็คือบาร์นะคะ ก็กำไรไตรมาสสองเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามการขยายตัวของธุรกิจเทียบ Q on Q เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัว underwriting margin ที่ขยับสูงขึ้นนะคะกำไรงวด หก เดือนเนี่ยอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้นี่ก็ก็คือเป็นผลมาจากว่าในเรื่องของ underwriting ที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ ผลตอบแทนเงินลงทุนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะ ลดลงราว ยี่สิบ บิปจากปีก่อน บริษัทได้ประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาลที่ สามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะคะสำหรับวันจ่ายปันผลเนี่ยยังไม่มีกำหนดนะคะ บนมุมมองกำไรในไตรมาสสองที่ดีกว่าปกติเนี่ยทำให้มองแนวโน้มของครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะ ทางฝ่ายแนะนำถือนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับ ตัวต่อมาเป็นผลประกอบการของตัว ซี เอ็ด นะคะ ก็รายงานกำไรสุทธิของ ไตรมาสสองเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ year on year แล้วก็ดีกว่าคาด สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่กำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวรายได้อื่นที่สูงกว่าคาด แล้วก็อัตราภาษีจ่ายที่ต่ำกว่าคาดนะคะ ตัวบริษัทเนี่ยได้มีการประกาศจ่ายปันผลที่ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาจ่ายก็คือ แปด กันยานะคะ เรายังคงประมาณการกำไรสุทธิของปี ห้าสี่ เนี่ยที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ และในครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าตัวบริษัทจะเร่งการเปิดสาขามากขึ้นนะคะ ราคาพื้นฐานประเมินด้วยวิธี ดี ดี เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ นะคะ ตรงนี้ก็คือแนะนำถือ